อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งคนดูธรรมดาและก็วัยรุ่นคริปโตทั้งหลายนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเล่นเกม Bombcrypto ในมือถือหรือว่า iPad นั่นเองนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าเกม Bombcrypto ยังไม่สามารถเล่นผ่านมือถือได้นะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะทำได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ตามระบบเกมจริง ๆ มันยังไม่ support กันนะครับ เมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่าน
Best N F T game in the world.
มา Bombcrypto ได้ทำการอัปเดตระบบใหม่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าระบบอะไรนะครับ เป็นเหมือนการเข้าสู่ระบบ Facebook อะไรแบบนี้อ่าไม่พูดมากนะครับ เราก็จะมาเริ่มสอนกันเลยนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าจอคอมของผมนะครับ ก็เราก็เข้าไปแบบปกติเลยนะครับผม ก็ให้เราเชื่อมต่อกับกระเป๋าเงินก่อนนะครับ ก็มันก็จะมีหน้า login แบบนี้นะครับ ปกติมันจะให้ connect กับกระเป๋าตังของเราอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าอัปเดตมาใหม่ก็จะให้เราใส่ username อะไรแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มี username หรือ password ให้เรา connect กับกระเป๋าไปก่อนนะครับผมอ่าเมื่อมาถึงหน้าเกมแล้วนะครับ ผมก็ให้เรานะครับเข้าไปที่หน้าตั้งค่านะครับผมแล้วก็อ่าจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือให้เรากดเข้าไปนะครับผม แล้วก็ให้เราตั้ง username แล้วก็ password นะครับผมอ่าเมื่อตั้งเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ให้เราจำรหัสไว้ดีๆนะครับ ว่าเราตั้งว่าอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด accept ไปเลยนะครับผม อันนี้เราตั้ง username กับ password เสร็จแล้วนะครับผม ก็เราก็สามารถปิดคอมได้เลยนะครับ
อ่าตอนนี้ผมก็อยู่หน้าเว็บไซต์ Bombcrypto นะครับ แต่ว่าผมจะใช้เป็นอ่าผมไม่ได้ใช้ของ Safari นะครับ ผมจะใช้เป็น Google Chrome นะครับอ่าพอเรามาอยู่หน้าเว็บของ Bombcrypto นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เหมือนในคอมเลยนะครับผม ก็ให้เรากด Connect Wallet นะครับผมอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นในคอมนะครับ เราก็จะสามารถกด Connect แล้วก็เชื่อมต่อกับกระเป๋าได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือมือถืออะครับ มันจะไม่สามารถ เชื่อมต่อกับกระเป๋าได้นะครับ เราก็ให้ทำการใส่ อ่าเขาเรียกว่า username กับ password ที่เราตั้งไว้ในคอมนะครับผม คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่มีอ่าคีย์บอร์ดแบบผมนะครับ ก็จะไม่สามารถ ใส่รหัสได้นะครับ ผมลืมบอกอ่าเห็นไหมครับ แบบผมแตะแบบเนี้ยแป้นพิมพ์มันจะไม่ขึ้นเลยถ้าอันนี้ ผมสามารถพิมพ์ได้นะครับผมอ่ะก็ต้องมีคีย์บอร์ดนะครับผมแล้วก็ปัญหาที่ต้องเจอเลยคือ ต่อให้มีคีย์บอร์ดแล้วมันก็จะ กดไม่ได้เหมือนเดิมครับผม และวิธีแก้ไขของผมก็คือนะครับ ให้เราเลื่อน cursor เมาส์อะครับผม แล้วก็มันจะมีปุ่มซ้ายกับปุ่มขวาให้เราคลิกปุ่มขวา ให้จอมันคุมแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มซ้ายอีกรอบนึงนะครับผมก็ให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ ที่เราตั้งไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอใส่สักครู่นะครับ พอเราใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กด ที่ login ไปเลยนะครับผม ก็ จะเข้าได้แล้วนะครับผม มันจะเป็นแบบยังคุมอยู่นะครับผมให้เรามาคลิกข้างนอกครับ คลิกปุ่มคลิกอ่า ด้านซ้ายของเมาส์นะครับผม อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะมันก็จะหายไปนะครับผมก็ปกตินะครับ ก็เล่นได้ปกติเลยนะครับ สามารถใช้นิ้วกดได้นะครับผม อ่าผมก็จะลองวิ่งให้ดูเลยนะครับผมว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผม ปึ๊บนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ว่าเน็ตของผมค่อนข้างที่จะช้าเลยนะครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ